กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็นี่มันมายากลชัดๆนะครับ Black Magic the Fuckery ตอนที่ สาม แล้วนะครับเกิด ก่อนอื่นก็นี่นะครับมี มีหลังคาใหม่นะครับผมไม่ได้เข้าร้านตัดผมในรอบกี่ปีกี่เดือนก็ไม่รู้นะครับ มีคนเอาหน้าผมไปใส่ Face App ไม่แปลกใจเลยนะครับ ที่ทำไมบนโลกโซเชียลเนี่ย จะหลงเชื่อนะครับ แล้วก็นัดเจอกัน พอเจอกันเห็นหน้ากันจริงๆปุ๊บ ก็ชิ่งนะครับ ที่ประเทศจีนรู้สึกว่าจะมีตีกันด้วยครับ โอเค มายากลของเราใน part นี้จะเป็นยังไงอ่ะอือฮึ The Holy Drink เครื่องดื่มศักดิ์สิทธิ์เหรอ ไม่ใช่ Holy Shit แล้วเหรอ ไม่มีเสียงไง อุตส่าห์ใส่หูฟัง ฮะ เดี๋ยว เฮ้ย เนี่ย มุก Big Brain Small Brain มันก็เลยมานะครับ อ่า ถือไว้ เราจะมี อ๋ออ๋อโอเค get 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 แสงเลเซอร์นะครับ แสงเลเซอร์มันส่องลงมาตรงแก้วพอดี ใช่หรือเปล่าวะ น่าจะใช่ น่าจะใช่ อืมอืมอืม อ้าว ดี ไอ วาย ไม่ได้ไม่ได้มาดูนานเลยนะไอ้ ดี ไอ วาย เนี่ย as you do อืม เดี๋ยวมันคือ คือดินอัดก้อน โอเค ปัญหาคือ แล้วมันจะเปลี่ยนอ่างล้างหน้าให้เป็นกระถางดอกไม้ทำไม ดี ไอ วาย จริงๆว่ะเออเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมทำดีกว่านะ ดี ไอ วาย เนี่ย ทำเพื่อใคร
Being a baby is so boring, bro. Like, all I do is poop and cry all day.
อืม
What else am I supposed to be doing?
อืม เขาบอกว่าเขาเป็นเด็กเบื่อชิบหาย มีแต่ร้องไห้กับขี้ทั้งวัน
Huh?
อืม
Oh, snap. It's my dad.
อ้าวพ่อมา อืม เวลาจ้าเอเด็กๆจะเห็นยังไงนะครับ
This is new. Why does he have his hands on his head?
อืม อันนี้ ฮะ จริงดิ
Hey, yo, am I tripping? Because I promise you it's supposed to be. <laughs> Hey, <laughs> why are you looking at me?
เฮ้ย น้องเขาจะเห็นแบบนี้จริงๆเหรอ ไม่นะเขา ปิดตาปุ๊บหายเหรอ ไม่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 ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว แต่ก็ไม่แน่นะครับ จินตนาการเด็ก เพราะว่าแคปชั่นบอกว่า นี่คืออ่าวิธีการที่เด็กเห็นเราตอนเราเล่นซ่อนแอบไม่ใช่ซ่อนแอบพิกาบูจ้าเอ๋อ่า <laughs> ไอ้นี่กวน เบอริโต
Let me stop.
เป็นพูริโตแทนนะครับอ้าว
And I'm not hurting him. He's just being a little crybaby.
ทำไมอ่ะแกล้งน้องเห รอ
Wrap him and make him into a little burrito.
เออ
Burrito.
พูริโต
Like that, look.
Now we got the medicine.
อ๋อ เขาจะป้อนยาน้อง น้องดื้อนะครับ อืม ก็เลยต้องเจอวิชานี้ เราไม่ไม่ไม่ยอมกิน ยา
Stick your head out, late.
เอาหัวออกมานิดนึง
Alright, you cannot outsmart me.
อ่าหนีไม่ได้แล้ว ต้องกินนะครับ
One, two, three, four, five.
โอ้ไฟโอเค อืมอืมอืมอันนี้ไม่ใช่
Got you.
Black Magic นะครับ อันนี้เขาเรียก Life Hack นะครับ เป็นทริคมากกว่า อืมเลือก อ่า เอาอันไหน เอาอันนี้ อ่า เอาอันนี้ อืม Chucky Dog version นะครับ อืมฮึเฮอ he probably out cheating on me เขา <laughs> เอ๊ะมึงไม่มีอะไรทำขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ Black Magic แล้วเนี่ย อันนี้มันสนุกนะเนี่ย เดี๋ยว ผมไม่ได้ดู Black Magic อยู่ ผมดู Reddit เลย ถึงว่า Black Magic แม่งไม่โผล่นี่ครับ เอาไงดีเนี่ย อืม อ่า กลายเป็น Reddit Review ไปแล้วนี่ครับ โอเค ไม่เป็นไร ถ้างั้น Black Magic มา มามันสักครึ่งคลิป อืม ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมมัน มันไม่ Black Magic สักทีวะ โอเค อันนี้อะไร ใบไม้ อ๋อ มันสะท้อนแสงนี่ครับ อืม ไม่แปลก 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 แมงทับบ้านผมมี <laughs> ปีกมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ อืม How is it possible the picture made on Russia artist อ่า ภาพนี้ทำจาก อ่า จิตรกรชาวรัสเซียนะครับ อืม ให้เรามองไปที่ หน้าตอนที่กึ่งหลับตาแล้วเราจะเห็นผู้หญิงยิ้ม จริงด้วยวะ ทำไมอ่ะ เห็นฟันด้วยนะครับ โอเค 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 เห็นจริงด้วย เห็นจริงด้วย อืม เฮ้ย แล้ว อะไรอะปัญหาคือมัน มัน มันสเปรดฟองออกด้วยนะครับ เอ้ย อะไรอะ เดี๋ยวนะ มัน มันต้องมีอะไรอยู่ข้างในแน่เลยว่ะ มันไม่งั้นมันหมุนเองแบบนี้ไม่ได้นะครับ เหมือนลูกข่างมากกว่า หรืออาจจะเป็นสิ่งมีชีวิต ไม่แน่ใจว่ะเฮ้ย เฮ้ย นี่ small brain จริงๆ มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ Circle of Fame เนี่ยครับ กงล้อไฟ อืม อันนี้ผมเคยเห็นในเตาแก๊ส <laughs> เพราะฉะนั้นไม่แปลกไม่แปลก อือหือ อือหือ อืม ใครที่เป็นโฟเบียแมลงนี่ก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ท่านน่าจะขนลุกอยู่ตอนนี้ Explain to me how did it explode like this เออว่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ที่มัน อ่ารั่วแตกออกมาเนี่ยก็มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เราก็เราก็ get โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผม get แล้วผม get แล้วผม get แล้ว มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งถ้าท่านผู้ชมจำไอ้ Instant Ice ได้ไหมแบบว่าทำวุ้นน่ะ จังหวะนั้นพอดีนะครับ จังหวะที่น้ำพุ่งออกมา แล้วมันกลายเป็นวุ้น กลายเป็นน้ำแข็งพอดี หรือเปล่า อันนี้ผม มั่ว <laughs> ใครคิดยังไงคอมเมนต์นะครับ อืม สรุปว่าไอ้หลังคานี้มันอยู่ข้างในหรือข้างนอกตัวตึก น่าจะอยู่ข้างในนะ เพราะว่ามันเป็นเงาใช่ไหม แล้วมันไปอยู่ข้างในได้ยังไง Small brain อืม โอ้โห เฮ้ย อันนี้แม่ง next the peaking level เลยนี่หว่านะครับ ใช้เครื่องปริ้น สาม ดี นะครับ ปริ้นออกมาแล้วจะให้เห็นชัดๆ ต้องเอาไปผ่านแสงแบบนี้ เออเออได้อยู่ ได้ได้ทั้ง next the peaking นะครับ ได้ทั้ง unexpected เข็มขัดสั้น แล้วก็ได้ทั้งไอ้นี่ด้วยนะครับ Black Magic Fuckery แม่งอันเดียวได้สามอย่างเลย โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ เสียทรงไม่เป็นไรห่วงห่วงห่วง <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้อีอีอืม เปิด Reddit ปกติไปตั้งนานเนี่ย กว่าจะรู้ตัวแม่งผ่านไปครึ่งคลิปแล้ว <laughs> โอ้